สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับยาอีกหนึ่งชนิดที่สามารถใช้รักษาโรครูมาตอยด์ได้ ยาชนิดนี้ชื่อว่า ชัยโคสปอรีนค่ะ ชัยโคสปอรีนเป็นยาชนิดเม็ด ใช้ปลูกอวัยวะหรือเปลี่ยนอวัยวะ แต่สามารถนำมาใช้ในการรักษาโรครูมาตอยด์ได้ ออกฤทธิ์ต่อเซลล์เม็ดเลือดขาว ยาชนิดนี้มีผลข้างเคียงน้อยมาก ผลข้างเคียงก็คือจะทำให้ความดันสูง หรือการทำงานของไตนั้นเสื่อมเร็ว หรือว่าการทำงานของไตนั้นอาจจะเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ยาชนิดนี้รักษาก็ต้องไปตรวจสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของไตด้วย และควรที่จะดูแลสุขภาพทางช่องปากด้วย โดยเฉพาะของเรื่องเหงือก เนื่องจากว่าเหงือกสามารถติดเชื้อได้ง่าย และเมื่อติดเชื้อแล้วอาจจะทำให้เหงือกบวมแดงหรือมีเลือดไหลนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมียาชนิดใดอีกบ้างที่สามารถใช้รักษาโรครูมาตอยด์ได้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะคะ